อ้าวเป็นจังไดพี่น้องเชื่อว่าหลายๆ คนตอนนี้ข่าวลือหนาหูเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการขึ้นลงของศิลปินนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้องนั่นก็คือพี่สุสายใย ซึ่งตอนไปเมื่อบ่กี่มื้อที่ผ่านมาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดร ซึ่งกะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะศิลปินบางส่วนบ่ว่าสิเป็นพี่สุสายใยจังสี่บอกไปฮอดจังหวัดอุดรแล้วเพิ่นกะเข้าไปหาคุณแม่นกน้อยอุไรพรไปให้กำลังใจไปขอพร ซึ่งมันมีข่าวหนาหูแห้งพญาผาน เกี่ยวกับนางเอกสุสายใยนี่แหละว่าเพิ่นสิมีการหาหมอลำหาหมอลำเสียงอีสานอีกครั้งหนึ่งหรือไม่จังสี่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งล่าสุดนี่พ่อใหญ่คำผานเรียกว่า FC แฟนคลับนี่บางท่านก็อาจสิงง งงอีหยังก็คือล่าสุดทางพี่สุสายใยนี่แหละพี่น้องเพิ่นได้มีการเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนชื่อเฟซพ่อใหญ่จากสุสายใยเพชรบ้านแพงเป็นสุสายใยซื่อๆคำว่าเพชรบ้านแพงหายไป
FC แฟนคลับเลยโฟกัสตรงนี้ล่ะ
ค่ะ
เออหลังจากที่มีข่าวแล้ว
ว่าเกิดอิหยังขึ้น
เอ้า
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อเฟซแล้วสีลงตีจังสี่แหม
คำว่าเพชรบ้านแพงหายไปแม่นบ่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าคล้ายๆกับศิษย์เก่าหรือว่าคนที่เกิดไม่ไงมาที่อยู่กับวงเสียงอีสานตอนนี้กลับไป หาคุณแม่นกน้อยนี่หลายบ่ว่าสิเป็นปอยฝ้ายเอ่ย
ค่ะ
เออหลายๆคนจังสิแหม
ค่ะ
เออกลับไปเพิ่นเลยโฟกัสหรือนางเอกสู่สายใยสิกลับไปคือกันบ่
อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตของ FC แฟนคลับซื่อๆดอกพี่น้อง ซึ่งสำหรับพี่สุสายใยเนาะกรณีที่ว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อเฟซก็คือว่าเฟซเก่าเพิ่นโดนแฮ็กเพิ่นก็เลยได้มีการเปลี่ยนชื่อเฟซใหม่เปลี่ยนเฟซใหม่ว่าสั่นเถาะพ่อใหญ่เป็นสุสายใยซื่อๆอ้าวแล้ว FC แฟนคลับก็เลยเกิดความสงสัยคือว่าคำว่าเพชรบ้านแพงหายไปจังสิแม่พ่อใหญ่ผาน ซึ่งล่าสุดทางด้านของผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะบอสโจโจยมนินทร์นามวงศานี่ละผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้มีการออกมาไลฟ์สด อดบ่ร่นทนบ่ไหวพ่อใหญ่ผาน เพราะว่าข่าวลือหนาหูแห้ง
แม่น
ว่าสุสายใยนี่เพิ่นสิกลับไปหมอลำเสียงอีสานอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ แต่ว่าอันนี้ก็อยากให้ FC แฟนคลับ ให้ความเป็นธรรมกับเพิ่นนำอย่าสะพึงไปตัดสินว่าเพิ่นสิไปหรือว่าเพิ่นสิอยู่เพราะว่าทางด้านของพี่สุสายใยเพิ่นบ่ทันได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน ว่าสิอยู่หรือว่าสิไปหรือว่าจังใดแต่ที่แน่ ๆ พี่น้องก้อนหนานี้สำหรับพี่สุสายใยเพิ่นมีการฉีกสัญญาเก่า แล้วก็มีการเขียนสัญญาใหม่พ่อใหญ่คำผาน
จาก 2 ปี
เป็น 6 ปี ซึ่งว่ากันว่าสัญญาฉบับใหม่นี้เพิ่งสิผ่านมาได้แค่ปีกว่าแม่นบ่ถ้าเฮาจำบ่ผิดประมาณปีกว่า ก็คือว่าจังใดกับบ่ทันได้ครบ 6 ปีนะแม่พ่อใหญ่ผาน แล้ว สำหรับ FC แฟนคลับก็อยากให้ใจเย็นนิดนึง อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเพิ่นสิไป เพิ่นสิอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เห็นหลายๆคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องรอติดตามต่อไปสำหรับพี่สุสายใยว่าเพิ่นสิตัดสินใจจั่งใด
ให้คิดซะว่ามันเป็นวิถีซะไป
ค่ะ
เพิ่นสิไปหรือบ่ไปก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินผู้ใดก็ตามนั่นล่ะ สิไปหรือบ่ไปก็แล้วแต่ ถือว่าให้มองว่ามันเป็นวิถี
ค่ะ
วิถีของหมอลำมันเป็นอย่างนี้ มันก็บ่แม่นว่าเทื่อแรก
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์ทุกวงเป็นแบบนี้ล่ะ ถึงแม้ไม่ครบสัญญาก็ลงก็มี
ค่ะ
พอถ้าลงไปปุ๊บ บัดทีนี้กระแสเด้ กระแสโจมตี โดยเฉพาะ FC ของวงนั้นๆ ก็สิโจมตี
ค่ะ
ทรยศวง ทรยศองค์กร
ค่ะ
จังซี่แหม เฮาบ่อยากให้ใส่คำรุนแรงปานนั้นดอก ให้คิดซะว่ามันเป็นวิถีซะ เพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เปลี่ยนนางเอกหรือว่าศิลปินนี่ก็ลงไปนี่ก็บ่แม่นน้อยคนแล้ว
ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่ไสล่ะ น้องแอน อรดี จังซี่แหม แล้วก็ล่าสุดก็ก้อย ชาลินี จังซี่ ก็ลงไปจังซี่ ก็ทุกวงมันมี มันมีจังซี่ ให้บอสโจเพิ่นบอกว่าให้คิดว่าเป็นวิถีซะ อย่าไปไอ้นี่มากมาย แต่ว่าก็คือว่า ถ้าอยากให้สวยงามก็คือไปแบบให้มันถูกต้อง เพิ่นก็ว่าจังซี่ เพราะว่าสัญญาก็มี ก่อนสิเซ็นเพิ่นก็บอกตลอด ไม่ได้บังคับให้เซ็น แต่ว่าที่ว่าต้อง 2 ปีขึ้นไปน่ะ เป็นหยังฮู้บ่ เพราะว่าถ้าปีเดียว
ค่ะ
เซ็นปีต่อปี บางคนเป็นศิลปินของค่ายเพลงพร้อมจังซี่แหม เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลออกไปได้ไม่นานก็สิลงแล้วจังซี่ มันก็
ค่ะ
ปีหนึ่งมันเร็วไป เพิ่นก็เลยว่าตั้งไว้ 2 ปี บางคนบ่แม่นเซ็นฮอด 20 ปีเพิ่นบ่ จังพยาการใช้จังซี่แม่นเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นเซ็นเอาม่วนเด้พี่น้อง เซ็นแบบเป็นจริงเป็นจัง
ค่ะ
นี่บอสโจตอนนี้ขณะนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ เกี่ยวกับนี่ล่ะ ได้ข่าวว่าศิลปินสิฉีกสัญญาจังซี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
หลายๆคนก็เลยโฟกัสไปที่พี่สุสายใย แต่ว่าถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะ สี่นางเอกนี่ที่เดินทางไปนำกันไปรถคันเดียวกันนี่
ค่ะ
มีผู้ใดแน่ มีพี่สุสายใย มีป๋าโมด ล่ะไปผู้จัดการน้องสุ แล้วก็มีปันปัน
ปันปัน
มีออมแอม มีชมพู่ บอสโจกะมีการเบิ่งสถานการณ์อยู่ จังน้องปันปันจังซี่กะได้ทักมาหา ทักมาหาบอสโจก็บอกว่าสำหรับปันปันเองก็คือมีคนหูจัก เพราะอยู่สาวน้อย ก็คือไม่ไปไหน
ค่ะ
บอสโจ ซอนุชกะถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ ถ้าเพิ่นบ่บอกว่าให้เซามา ลาวก็สิมาคือเก่า
ค่ะ
แล้วก็ไผอีกล่ะ นางเอกออมแอมนี่ยืนยันชัดเจน ไม่ไป รักองค์กรสาวน้อย
ค่ะ
ส่วนน้องชมพู่ก็เพิ่งสิออกโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ค่ะ
ด้วยอาการเจ็บป่วย แล้วน้องสุสายใย จังซี่กะสิว่าจังใดล่ะ ก็ต้องรอลุ้นซะไป ข้อยก็บ่กล้าฟันธงคือกัน
ตอนนี้ก็คือบ่ทันได้มีผู้ใดฮู้แน่ชัดดอกพ่อใหญ่ผานว่าพี่สุสายใยเพิ่นสิอยู่หรือว่าเพิ่นสิไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้ใจเย็นๆก่อนสำหรับ FC แฟนคลับจังซี่แหมพ่อใหญ่คำผาน แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะกะสิว่าจังใดล่ะพ่อใหญ่ การขึ้นลงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าในส่วนของพี่สุสายใยเพิ่นก็ยังมีสัญญาอยู่
ทางด้านบอสโจก็บอกว่า
ค่ะ
บ่ทันได้มีทีท่าว่าสิไป
ค่ะ
สิลง คือจังปราโมทย์จังซี่ก็ยังไปเป็นการ์ด ไปถ้าจัดรองเท้า ถ้าจัดหยังให้กับบอสโจอยู่ แล้วก็ไปเป็นการ์ดให้เทิงเวทีอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็บ่เห็นว่ามีทีท่าว่าสิ
ค่ะ
จังใด จังน้องสูจังซี่ก็นิ่งๆอยู่ ก็บ่มีหยัง
ค่ะ
จังซี่แหม หลายๆคนก็เลยสิว่าจังใดล่ะ อย่าเพิ่งโฟกัสไปหลาย แต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็อยากให้น้องสูออกมาโพสต์อยู่ก็ดี
ค่ะ
ถ้าสิอยู่ก็คืออยู่เลยดีกว่า
ค่ะ
หนูไม่ไปไหน หนูจะอยู่กับสาวน้อยจังซี่ก็โพสต์ไปเลยก็ได้ หรือว่า
ค่ะ
หนูคิดว่าอยากไปซอยผู้เป็นแม่จังซี่ก็ว่าไปเลย อันนั้นคือปลีกย่อย เฮาจังมาคุยกันเคลียร์กัน หรือว่าถ้ายังไม่โพสต์ก็ ถ้าสิไปอีหลี แนะนำเลยว่าพูดคุยกับบอส กับบอสก่อนเลย บ่ต้องไปคุยกับผู้ใดหลายคนหรอก คุยกับบอสให้เข้าใจกันก่อนแล้วค่อยโพสต์ก็ได้ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าจังใดก็ตาม คันเขาสิไปจังใดเพิ่นก็ไป
ค่ะ
ถ้าเพิ่นสิอยู่จังใดเพิ่นก็อยู่จังซี่แหม แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ FC แฟนคลับก็อย่าเพิ่งแสดงความคิดเห็นจนเกินไป เพราะว่าเฮาก็ยังฮู้ส่ำกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทุกครั้งที่ศิลปินลง โดยเฉพาะลงที่ว่าบ่ครบสัญญา
ค่ะ
จังซี่ ลงบ่งามจังซี่ล่ะ FC แฟนคลับ ถือว่ามีส่วนเยอะ สิคอมเมนต์คล้ายๆกับว่าทรยศจังซี่แหม สิมีกระแสดราม่าโจมตี อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว มีมาตลอด เห็นบ่ สังเกตผู้ใดลงไปวงใดก็ตาม สิมีกระแสตีกลับทันทีจังซี่แหม ถ้าบ่สวยงามเนาะ
ถ้าเป็นการขึ้นลงแบบปกติแบบสวยงามก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลายๆเทื่อที่ FC แฟนคลับมีการคอมเมนต์ก็คือส่วนมากแล้วจะเป็นการลงที่ว่าบ่ค่อยสวยงาม
บ่สวยงาม
ด้วยความที่ว่า FC เพิ่นฮักองค์กรจังซี่แหม เพิ่นก็เลยจังใดล่ะ มีความรู้สึกจังซี่แหม มีความรู้สึกก็เลยได้มีการออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับกรณีของพี่สุสายใยก็คือฮู้ส่ำกัน บ่ว่าสิเป็นพ่อใหญ่คำผาน หรือว่า FC แฟนคลับจังซี่ ตอนนี้ก็คือเฮาฮู้ส่ำกัน ต้องรอพี่สุสายใยเพิ่นออกมาเคลื่อนไหวอีกก่อน แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
อ่ะ อ้าว จังซั่นละพี่น้อง อย่าเพิ่งอันตีตนไปก่อนไข้ว่าจังซั่น
ค่ะ
ดูไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ